By Adi Sugiarto and Band.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็ มาลงของนะครับท่านผู้ชม กำลังจะลงครับ เริ่มลงมาแล้วนะครับ โอ้ย รถข้าเจ้าเหยียบผ้าใบก็ขวางขาดพี่น้องเอ้ยนะครับ 17,000นะครับ เสียอยู่ พอ2,000มาบ่ ผ้าใบพื้นใหญ่นะครับ เวลาเราเก็บสายสเตย์แล้วนะครับ คือ เหน็บขึ้นจากพวกล้อนะครับ อย่าให้เข้าใกล้ล้อนะครับ เหน็บขึ้นพี่น้องนะครับ ตุ้มตุ้มมาทุกวันนะครับ อย่าให้มันปล่อยลง กับล้อนะครับ อย่าปล่อยลงกับล้อเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าบางที มันจะเข้าไปไอ้ตรงล้อที่เหยียบนะครับนั่น เข้าไปเหยียบดึงขางนึงมัดไว้ขางนึงเงิน เหยียบมาเนี่ยอ๋อพวกเจ้าร้องเบื้องคิดเบื้องเอาว่ามันนี่ขาดบ่ขาดครับขาดครึ่งเลยครับเมื่อกี้ นะครับ โอ้ เห็นแล้วเสียวเลยครับ ดังมันยางแตกเลยนะครับตุ้มเลยนะครับ ขาดแล้วพอเกี่ยวกับกูเด้อ คือแกมาก่อนผมอีกนะครับ มาก่อนตาลานีอีกนะครับตาลานีมาหลังเสียบอลนะครับ แต่ว่าได้ลงแล้ว นะครับ มันลงสองสายครับ ใครเร็วก็คนนั้นได้นะครับ คนเกียร์ยังคุ้มเกียร์ผ่ายโอ้ข้างหลังวันนี้หมดเห็นไหม ยังเป็นผ้าลายอยู่นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละแค่นั้นแหละ เดินหน้าเดินหลังมาเลยนะพี่น้องนะครับ ด้านนี้ก็หลักไทยดินี่นะครับผม แล้วเราไปเจอกัน ช่วงลงเสร็จเลยครับเนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้วครับ มาดูฝั่งนี้ แล้วบุญ ตึมไปแล้ว แต่ผู้ชมเหนื่อยโคตรๆนะครับ ตอนนี้ก็เก็บผ้าปูพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนรถนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอกินน้ำบ้างก่อน โอ้ นี่ไงพี่น้อง ใจขาดครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรถที่กระเจ้ามาเอาตู้กันนะครับ จะเป็นรถท็อป ให้ท่านผู้ชม ลองดูเอาแล้วกันว่า ผมอยู่ที่ไหนนะครับ ลาดกระบังล่ะพี่น้อง โอ้ ผมจ้างเก็บผ้านะครับเมื่อกี้โอ้พองี้นั่น ผ้าขาดตะยานนี่ดีครับ แกน่าจะถ่ายรูปไว้นะครับแล้วก็ เคลมประกัน แกน่าจะ ตกใจเกินไปนะครับตกใจแล้วก็ น่าจะทำอะไรไม่ถูกนะครับ ปกติอุบัติเหตุแบบนี้มันเคลมได้ครับ เอาพื้นใหม่ยังได้เลย แกน่าจะถ่ายรูปไว้ตอนที่รถเหยียบตอนที่มันฉีก อันนี้ก็คือเขาเจ้ามาขึ้นตู้กันนะครับมาเอาตู้มารับตู้นะครับแล้วก็จะไปใส่ผมกับปลูนะครับ งานตู้ต้องของพี่สุริยาอย่างเดียวครับผมไม่รู้เรื่องเลยครับ <laughs> มีอีกหลายอย่างครับที่ผมจะถามอะไรแล้ว มัน ของผมมันแนวบูบูครับสายลุย สายลุยมาต่อไป ของผมอ่ะ เดี๋ยวขึ้นบัตรก่อน บัตรประชาชนผมก็อยู่กับ พี่ยาวนะครับวันนั้นให้พี่ยาวไปเอาให้ ครับผม กับขี่ขอบคุณครับ <laughs> แมนนี่ครับแมนเนี่ย ที่จริงอ่ะมันได้ลงแต่เช้าอยู่ครับ แต่แล้วเด้อพ่อ นี่ครับลงเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เราก็ เดินทางกลับกันครับที่จริงอะมันจะได้ลงแต่เช้าอยู่นะครับแต่ ตอนนี้ไม่สามารถทำงานได้เพราะว่ารถเรามาไม่ครบนะครับ เห็นแกบอกอย่างนี้นะจะเป็นคำอ้างหรือเปล่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันลงเร็วจริงๆนะครับลงด่วนมากนะครับสองสายอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็คือถ้าใครเก็บผ้าไม่ทันก็คือโดนแซงคิวไปเลย นะครับ ของผมนี่ก็แซงคิวตา คันรถสาขาราชนะครับที่แกเหยียบผ้าใบตัวเอง นะครับ อาเบ นั่นแหละครับเพราะว่าแกงุมกับผ้าใบอยู่ส่วนผมก็ จ้างเขาเก็บเลยครับก็คือเน้นที่ความเร็วเร็วไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เราจะช้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชมงานผ้าใบเนี่ยบางทีฝนมันตกลงมานี่ มันไม่บอกเรานะว่าฝนจะตกนะ คือมัน เร็วได้เร็วเลยอ่ะท่านผู้ชมเอาง่ายๆนะครับ ด่วนได้ด่วนเลยนะครับ แซงได้แซงเลยครับบางที่อาจจะถือก้อนเขายังไง <laughs> บางครั้งบางทีอาจจะโดนตำหนิบ้างนะครับ แต่ทุกคนเขาเร็วหมดนะครับถ้าบอกไว้เลยถ้าไม่เร็ว ไม่ใช้ความเร็วแบบ เก็บพงเก็บผ้าไว้อย่างนี้นะครับคันซ่านี่คือถือแซงคิวเลยครับพี่น้องบางทีรถที่ยกนะครับเขาไม่รอนะครับ เขาไม่รอ ต้องบอกกันไว้นะครับเผื่อใครเข้ามานะครับ มันมาตนอดคิ้วก่อยว่าเก็บเหลือโปรเมียนนะครับ งานเก็บผ้าใบ เราลงมาเลยเก็บพงเก็บผ้าไว้นะครับถ้ากลัวฝนตกก็ เก็บแล้วก็เอาทับไว้ข้างหลังนะครับเอาปกไว้ข้างหลังอย่าเพิ่ง เอามาใส่ตะกร้านะครับอย่าเพิ่งเอามาใส่ตะแกรงข้างหน้าบังเกอร์นะครับ ถ้าไม่มั่นใจ โอ้ลืมเปลี่ยนเกียร์พี่น้อง เกียร์ โอ้ยยังไงคน ถ้าจะพาคน นั่นแหละครับก็เลย โดนแซงคิวแต่เห็นเขาแซงอ่ะอย่าไปวายเขานะครับ เราไม่ทันเราต้องยอมรับนะครับ บางทีนะ มันนี่เป็นทั้งที่แหละพี่น้อง รถเขาไม่รอนะครับ เขาทำงานเป็นเวลานะครับ อย่าง 5:30อย่างเงี้ย ตั้ง 5:30น่ะ แทนที่เขาจะลงได้อีกคันหนึ่งหรือไม่เขาก็ไม่ลงอย่างนี้นะ ครับเขาก็ไปพัก เก็บผ้าแล้ววะเนี่ยเจ้าของเก็บผ้าแล้ววะเนี่ยท่านหนาว่าท่านเก็บอยู่เนี่ยโอ้ยนอนกับนอนบ่หลับพี่น้องไอ้ใจขาด นะครับ ทำไมใจขาดนะครับยานฝนตกนี่เหรอพี่น้อง นะครับมันอย่างลิ้นยอมหยัดยังหยัดอยู่ช่วงนี้หน้าฝนด้วยครับ ไม่รู้ว่าใครบ้างที่จะได้เป็นหุ้นส่วนกับเถ้าแก่นะครับ สดใส่ค่าเสียหายนะ เพื่อหักเงินนะ อย่าว่าไม่หักนะครับหักนะครับ หักตังค์เหมือนกันนะครับ เราทำของเขาเสียหายนะครับขับรถด้วยความรับผิดชอบสูง ความรับผิดชอบสูงเลย นะครับ ต้องเสี่ยงกับรถนะครับเสี่ยงกับรถกับลานะครับ แล้วก็ ของที่อยู่บนรถนะครับเราต้องรักษาไว้ให้เขาอีกนะครับต้องเอาให้อยู่บนรถให้ได้อ่ะ เพราะว่ารถเขามีคอกนะพี่น้องเอาง่ายๆ รถเรามันไม่มีกระบะไม่มีคอกมันเป็นรถพื้นเปลือยนะครับ ต้องเอาของให้อยู่ครับ เห็นบอยบางคนใส่มากกับเอียงแน่เบี้ยวแน่ยังสี่นะพี่น้อง นะครับมันก็เลย เกิดการแบบ ของพังของเสียหายนะครับหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องมีประกันสินค้า ประกันสินค้าแล้วเขาก็ บางเคสใหญ่ๆเขาก็ไม่รับผิดชอบให้หมดนะ เขาก็รับผิดชอบให้ เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะ 10% 20% อย่างนี้นะเพื่อให้เรา รับผิดชอบร่วม 10% อะไรอย่างนี้แหละผมไม่เข้าใจหรอก ผมบ่เคยมีครับพี่น้อง แล้วก็เถ้าแก่ก็มาหักกับเรา เอาข่อยซอยเจ้าเครื่องหนึ่งเด้อเดี๋ยวดิ คนละเครื่องเขาอ่ะเจ้าเถ้าแก่เครื่องหนึ่งลูกน้องเครื่องหนึ่งตายอยู่บ่อยู่ก็ได้ติดหนี้สมมติว่าแก่เหล็กไฟไปเนาะ รับผิดชอบ 10% เหล็กไฟราคาล้านหนึ่งกับแสนหนึ่งกันวะ รับผิดชอบแสนหนึ่งกับคนละ50,000นะพี่น้อง <laughs> ง่ายๆเนาะ ผมถึงว่า ไม่ใช่ว่าเข้าเกียร์เป็นแล้วก็ขับเป็นนะครับรถ ต้องมีความรับผิดชอบนะครับ อะไรบนรถหายอย่างเงี้ยนะครับหม้อแบตเสียนะครับน้ำมันหายอย่างนี้นะครับ จริงอยู่ครับเราบริสุทธิ์ใจนะครับแต่เถ้าแก่เขาจะเข้าใจเราหรือเปล่าอีกแบบหนึ่งนะครับอีก เคสหนึ่ง นะครับ เราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้เอา แต่มึงปากน้ำมันเหลี่ยมยาบๆอยู่ดิ <laughs> หยอกหยอกด้วยครับ รับผิดชอบกับรถนะครับ บางทีรถพังรถอะไรขึ้นมาเขาก็หาว่าเราไม่ดูแลรถดีนะครับ ผมก็จักสิดูแลยังไงล่ะพี่น้อง ผมก็เบิ่งน้ำมันเครื่องเบิ่งน้ำเท่านั้นนะ บ่ขาดนะครับ แม่นไปได้ตัวบ่แม่นบ่นะครับ กับลมยางเลยก็ยางแตกอีกแล้วเนี่ย ของผมยางแตก อาทิตย์ที่แล้วก็แตก อาทิตย์นี้แตกแล้ว ผมไม่ยากคนมาผมเลย ผมก็เกรงใจ ผมก็กลัวเหมือนกันครับ ผมก็ไม่อยากให้มันแตกหรอก มันเสียเวลาผมเหมือนกันนะครับ แต่มันแตกอะพี่น้อง เดี๋ยวผมเฮ็ดจังไดอะ แตกแก้มนี่ตั้งห่างสองเดียวบักหลายเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนยางก่อน เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ละเอียดดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ